ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้มีคนหน้าหงายครับ มาสิครับ วันนี้มีคนหน้าหงายอีกแล้ว ฟังกันชัดๆฟังกันชัดๆฟังกันชัดๆครับ
อ๋อ อ๋อเขาไลฟ์เหรอเขาบอกเหรอ เป็นลูกผู้ชายสักเปล่าเป็นลูกผู้ชายสักเปล่าทำได้อย่างเดียวนะ นี่ขนาดป้าตัวคนเดียวนะนี่ขนาดป้าตัวคนเดียวนะผัวไม่อยู่ คิดดูนะ ถ้าเป็นจริงอย่างที่คุณทัศนีบอกนะ นี่ขนาดป้าตัวคนเดียวเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาไปร้องไม่ให้เราเยี่ยมมันก็ไม่ เอาง่ายๆเลย ถ้าเขาไม่ให้เยี่ยมเราก็ไม่ได้เยี่ยม จะไปคิดตามเต้นตามเขาทำไม นะถ้าสมมติว่าเขาไปร้องเรียนไม่ให้เยี่ยม มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรก็เขาไม่ให้เยี่ยมอ่ะก็ไม่ไปเยี่ยม ก็แค่ <laughs> ก็มีอยู่แค่นั้น ใช่ไหมมีแค่นั้นเพราะว่าอะไรเพราะเขาห้ามไม่ให้เยี่ยมแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้ไปแต่ว่า ก็คือเราก็ไปซื้อของไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปซื้อของให้ได้เหมือนเดิมเพียงแต่ไม่ได้เยี่ยมใช่ไหม อย่าไปคิดมากให้มันปวดหัวหรือว่าไอ อะไรมากมายเลยค่ะ ปล่อยไปตามธรรมชาติถ้าเขาไปร้องเพราะเขาขยันไงเขาเป็นแบบนี้ไงถ้าเขาไปร้องนะถ้าเขาไปร้องแล้วเขารับฟังอะไรฟังประมาณเนี้ยเราก็ทำตามกฎระเบียบของเขาอยู่แล้วแต่ละที่เนี่ยเขามีกฎระเบียบของเขาอยู่นะเราก็ไปก้าวก่ายไม่ได้หรอก ก็ เดินไปแต่ละวัน ผ่านไปให้ได้ คนบ้าไปแล้ว <laughs> ก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะนะเราก็อยู่ของเราแบบนี้แหละ ถึงแม้ว่าไม่ได้เข้าเยี่ยมแต่ว่าเขาก็สมมตินะสมมติว่ามันเป็นไปตามที่เขานั่นน่ะแต่ป้าก็แจ้งทนายไปแล้วแหละป้าก็ส่งคลิปส่งอะไรให้ทนายไปแล้วเรียบร้อยนะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเขาไม่ให้เราไปจริงๆอ่ะเราก็ไปซื้อของซื้ออะไรได้อยู่ก็ส่งให้ลุงได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทุกคน อย่าไปกระวนกระวายกับมันมากเลยปล่อยให้เขากระวนกระวายของเขาอ่ะ ดีกว่า เราก็ทำมาหากินกันปล่อยไปต่อไปนะก็เตรียมเรื่อง ฎีกาเตรียมเรื่องฎีกานะคะแล้วก็ เตรียมเรื่องการยื่นประกัน ก็มีอยู่แค่2อย่างที่ป้าต้องรับผิดชอบนะส่วนการไปเยี่ยมลุงจะได้ไปเยี่ยมลุงหรือไม่ได้ไปเยี่ยมลุงมันไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เห็นหน้ากันแต่หัวใจเรามันสื่อถึงกันทุกคน ใช่ไหมแม่ชีก็เหมือนกันแหละนะ ก็มีอยู่แค่ตรงนั้นอ่ะลุงก็ต้องอดทนป้าก็ต้องอดทนแม้จะไปวิ่งตามไออารมณ์ของใครบางคนเนี่ยมันไม่ใช่ประโยชน์ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนตามด้วย ถ้าหากเขาไปยื่นเขาไปร้องแล้วทางเรือนจำเขาบอกว่าไม่ให้เยี่ยมนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละเหตุผลน่ะมันก็มีอยู่แค่นั้นเขาไม่ให้ไปเยี่ยมเราก็ไม่ได้ไปแต่ว่า เขาน่าจะให้เราแบบซื้อของให้ได้ไปซื้อของไปฝากตังค์ให้ได้ เหมือนเดิม ส่วนเรื่องการคุยอะไรเนี่ย 2-3 ครั้งที่ไปเยี่ยมลุงเนี่ยก็คือคุยหลายอย่างแล้วได้เห็นหน้ากันแล้วได้คุยกันแล้ว ได้เขาเรียกว่าอะไรได้ส่งกำลังใจให้กันแล้วได้แนะนำกันแล้ว 2-3 ค รั้งที่ไปเยี่ยมนะส่วนครั้งต่อไปก็คือ ลุงก็อยู่ให้ได้ป้าก็อยู่ให้ได้อันนั้นก็มันมีอยู่แค่นี้ไปวิ่งตามเขามันก็วุ่นวายเปล่าๆแล้วก็ไม่ใช่ประโยชน์ด้วยมันมีแต่อะไรที่มันเป็นขยะในหัวเราคือเรามีเรื่องเยอะแยะมากมายอยู่แล้วอย่างวันเนี้ยป้าก็ ทำงานที่นาเนี่ยนะ31 จุด เฮ้ยฝนตกเหรอ วันฝนตกช่วงบ่าย อ่ะก็มีงานทำ นะลุงเสือก็ปูกระเบื้อง คือเราทำงานอยู่ตรงเนี้ยส่วนใครจะร้อนรนหรือว่าจะดิ้นรนหรือว่าจะ เขาเรียกว่าใช้พละกำลังร่างบึกบึนที่ตัวเองมีอยู่หรือว่าเสียงแบบดังคับคั่งอะไรแบบเนี้ยก็ปล่อยเข้าไปเราไม่ดิ้นตามก็จบ เราไม่ไปสนใจก็จบ อ่ะเพราะเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับบุคคลนี้อยู่แล้ว นะ FC ก็ตามป้าเลยทุกคนไปใจไปได้เขาอยากดิ้นอะไรไปก็ปล่อยเขาดิ้นไป เราก็ทำงานกันต่อไปหน้าที่ของป้าคือเตรียมทุกอย่างให้ทนายยื่นฎีกานี่คือเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องสำคัญที่สุดก็คือไม่ใช่ว่าเรื่องไปเยี่ยมลุงหรือเอาลุงออกมาตอนนี้ สำคัญก็คือ ฎีกาให้มันเรียบร้อยนะ สำคัญตรงนี้แหละ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยที่เป็นใน เขาเรียกว่าการสร้างประเด็นเป็นปัญหามันไม่ใช่หลักความสำคัญที่เราต้องเอาใจใส่แล้วก็ ใจเราต้องไปพะว้าพะวงกับเขา ใช่ใช่ค่ะ <laughs> สะกิดนิดเดียวเลยร้อน <laughs> คือเอาง่ายๆเอาง่ายๆเห็นเรายิ้มหน่อยไม่ได้เลยอยู่ไม่สุขเพราะว่าแล้วคนเราอ่ะ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอยู่ในสายเลือดของเขาแหละก็ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป เขาอยากจะดิ้นจะลนจะวิ่งไปไหนมาไหนมีใครจ่ายค่าน้ำมันให้หรืออะไรให้ก็แล้วแต่เขาไปเราก็ทำงานไปเมื่อเช้าก็ส่งของนะเมื่อเช้าที่ส่งของให้แล้วสำหรับ ลูกค้ายังไม่ได้ของนะคะลูกค้าที่ยังไม่ได้ของส่งไปเรียบร้อยแล้วก็ยังมีที่ค้างอยู่ก็คือตรงนี้เดี๋ยวรอวันนี้หน้าหมึกน่าจะมาสำหรับปึกนี้นะคะที่ยังไม่ส่งค้างไว้เหมือนเดิม <laughs> ค้างไว้เหมือนเดิม เพราะรอหมึก คุณลักกี้จ้าขอบคุณค่ะตะวันทักทายทุกคนด้วยนะคะ คุณ ฮะ จ้าก็ตามนั่นแหละคุณ ทีวัฒน์ใช่ไหมป่าหรือเปล่าแม่สุสนานะคะแล้วแต่เขาไปเขาก็ไปทุกที่อ่ะมีที่ไหนที่เขาไม่ไปบ้าง <laughs> คนคนนี้มีที่ไหนที่เขาไม่ไปบ้าง เหลือแค่ยมโลก <laughs> เหลือแค่ยมโลกที่เขาไม่ไปนะเป็นคนที่ เราก็ไปห้ามความคิดเขาไม่ได้หรอกนะเขาก็ไปทุกที่แหละตรงไหนที่เขาจะมีทรงมีแสงได้เราก็ดูเขาวิ่งกันแล้วกันเรานั่งดูเขาวิ่งนี่ดีกว่ามันถ้าไปวิ่งตามเขานะมันเหนื่อยเอาไว้วิ่งรอบองค์ปู่ตอนปลาร้าเราทะลุยอด 6,000 กันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเอาเก็บแรงไว้วิ่งตอนในปลาร้าเราทะลุ 6,000 ขวดเป็นเพื่อนแอนดีกว่า โอเคไหม <laughs>
โอเคไหมล้น
ไปฝากตังค์ให้ได้ เหมือนเดิมใช่ไหมมีแค่นั้น เพราะว่าอะไรเพราะเขาห้ามไม่ให้เยี่ยมแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้ไป แต่ว่า ก็คือเราก็ไปซื้อของไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปซื้อของให้ได้เหมือนเดิมเพียงแต่ไม่ได้เยี่ยมใช่ไหม อย่าไปคิดมากให้มันปวดหัวหรือว่าไอ อะไรมากมายเลยค่ะ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ถ้าเขาไปร้องเพราะเขาขยันไงเขาเป็นแบบนี้ไงถ้าเขาไปร้องนะถ้าเขาไปร้องแล้วก็เขารับฟังอะไรฟังประมาณเนี้ยเราก็ทำตามกฎระเบียบของเขาอยู่แล้วแต่ละที่เนี่ยเขามีกฎระเบียบของเขาอยู่ เราก็ไปก้าวก่ายไม่ได้หรอก ก็ เดินไปแต่ละวัน ผ่านไปให้ได้ คนบ้าไปแล้ว <laughs> ก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะแล้วเราก็อยู่ของเราแบบนี้แหละ ถึงแม้ว่าไม่ได้เข้าเยี่ยมแต่ว่าเขาก็สมมตินะสมมติว่ามันเป็นไปตามที่เขานั่นน่ะแต่ป้าก็แจ้งทนายไปแล้วแหละป้าก็ส่งคลิปส่งอะไรให้ทนายไปแล้วเรียบร้อยนะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเขาไม่ให้เราไปจริงๆอ่ะเราก็ไปซื้อของซื้ออะไรได้อยู่ก็ส่งให้ลุงได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทุกคน อย่าไป กระวนกระวายกับมันมากเลยปล่อยให้เขากระวนกระวายของเขาอ่ะ ดีกว่า เราก็ทำมาหากินกันปล่อยไปต่อไปนะก็เตรียมเรื่อง ฎีกาเตรียมเรื่องฎีกานะคะแล้วก็ เตรียมเรื่องการยื่นประกัน ก็มีแค่สองอย่างที่ป้าต้องรับผิดชอบนะส่วนการไปเยี่ยมลุงจะได้ไปเยี่ยมลุงหรือไม่ได้ไปเยี่ยมลุงมันไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เห็นหน้ากันแต่หัวใจเรามันสื่อถึงกันทุกคน <laughs> ใช่ไหมแม่ชีก็เหมือนกันแหละนะ ก็มีอยู่แค่ตรงนั้นอ่ะลุงก็ต้องอดทนป้าก็ต้องอดทนแม้จะไปวิ่งตามไอ อารมณ์ของใครบางคนเนี่ยมันไม่ใช่ประโยชน์มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนตามด้วย ถ้าหากเขาไปยื่นเขาไปร้องแล้วทางเรือนจำเขาบอกว่าไม่ให้เยี่ยมนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละเหตุผลน่ะมันก็มีอยู่แค่นั้นเขาไม่ให้ไปเยี่ยมเราก็ไม่ได้ไปแต่ว่า เขาน่าจะให้เราแบบซื้อของให้ได้ไปซื้อของไปฝากตังค์ให้ได้ เหมือนเดิม ส่วนเรื่องการคุยอะไรเนี่ย 2-3 ครั้งที่ไปเยี่ยมลุงเนี่ยก็คือคุยหลายอย่าง
โอเคครับประมาณนี้ครับ